กองทัพอากาศสนับสนุนโครงการเกี่ยวกับก๊าซหุงต้มโดยใช้พลังงานอะไรนะครับ เขาบอกว่ากองทัพอากาศสนับสนุนโครงการเกี่ยวกับก๊าซหุงต้มโดยใช้พลังงานอะไรนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือพลังงานลมขอไข่ก็คือพลังงานทดแทนคอควายพลังงานชีวมวลงองูพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์นะครับ จากภาพนะครับจากภาพเราก็จะเห็นเป็นถังนะครับเป็นถังที่เก็บใช่ไหมครับเป็น คำตอบที่ถูกต้องก็คือพลังงานชีวมวลนะครับพลังงานมันเป็นโครงการของ ของกองทัพอากาศนะครับที่ส่งเสริมเกี่ยวกับการหุงต้มนะครับ โดยคณะอนุกรรมการพลังงานของกองทัพอากาศนะครับด้านพลังงานชีวมวล โดยให้กรมขนส่งนะครับกรมขนส่งทางอากาศนะครับเป็นหน่วยรับผิดชอบนะครับหลังจากนั้นก็มีการ ขยายนะครับไปตามกองบินต่างๆนะครับซึ่งเกิดจากการนำซากพืชซากสัตว์นะครับมาผลิตเป็นก๊าซนะครับเป็นก๊าซ พลังงานชีวมวลนะครับ ในการนำมา เป็นพลังงานทดแทนนะครับนะ มาดูข้อสองกันนะครับ ข้อสองนะครับชาติใดเป็นสมาชิกอาเซียน ล่าสุดนะครับก็คืออันนี้เป็นแนวปีหกหนึ่งนะครับ กอไก่สิงคโปร์ขอไข่เวียดนามคอควายกัมพูชางองูอินโดนีเซียนะครับ จากภาพนะครับเราจะเห็นได้ว่ามันเป็น อาเซียนนะครับอาเซียน Community นะครับอาเซียน Community ซึ่ง คำขวัญก็คือหนึ่งวิสัยทัศน์นะครับหนึ่งเอกลักษณ์หนึ่งประชาคมหรือว่า one vision one identity one community นะครับ นะครับซึ่งสัญลักษณ์เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสีสีสีนะครับก็คือสีแดงเนี่ยก็จะหมายถึง ความกล้าหาญและก็ก้าวหน้านะครับสีขาวก็คือความบริสุทธิ์ สีน้ำเงินก็คือสันติภาพและความมั่นคงสีเหลืองก็คือความเจริญรุ่งเรืองนะครับสัญลักษณ์เราก็คงเห็นกันคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก่อตั้งเมื่อวันที่แปดสิงหานะครับสองพันห้าร้อย สิบนะครับซึ่งประเทศที่ก่อตั้งก็จะประกอบไปด้วยห้าประเทศนะครับก็จะประกอบไปด้วยไทยสิงคโปร์ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียและมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นการร่วมมือทางด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคมนะครับ แล้ววันที่แปดสิงหาเนี่ยก็ก็เลยเป็นการ นับว่าเป็นวันอาเซียนนะครับเป็นวันอาเซียน แล้วจากโจทย์ก็ถามว่าสมาชิกอาเซียนล่าสุดนะครับก็คือกัมพูชานะครับเพราะว่ากัมพูชาได้เป็นสมาชิกเมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับดังนั้นข้อนี้ ก็ตอบคอควายนะครับกัมพูชา มาดูข้อสามกันนะครับ ข้อสามเขาบอกว่าจากค่านิยมความเป็นทหารอากาศนะครับใครมีความเป็น airman มากที่สุดนะครับเป็นแนวปีหกหนึ่งนะครับ นะครับก่อนอื่น เรามาทราบถึงคำว่า airman นะครับ airman airman ก็คือย่อมาจากส่วนประกอบก็จะประกอบไปด้วย เอ ไอ อาร์ ใช่ไหมครับ เอ ไอ อาร์ ก็คือ เอ อาร์ นะครับ A ก็คือ Airman หรือว่า Airmanship นะครับ Airmanship คืออะไร Airmanship คือการนะครับ การแสดงออกถึงความมีระเบียบวินัยนะครับ อ่าแล้วก็ รู้หลักการนะครับ ขั้นตอนในการทำงานนะครับ มีความเชี่ยวชาญในการ ทำงานอย่างงานรับผิดชอบของตนนะครับ แล้วก็ตระหนักรู้นะครับตระหนักรู้ในตนเองว่าเราทำอะไรอยู่นะ เราเป็นอะไรนะครับ ตลอดจนสามารถตัดสินใจภายใต้ความเสี่ยงทุกสถานการณ์นะครับ ซึ่ง choice นะครับก็จะประกอบไปด้วยกอไก่นะครับจ่าตีสมจ่าอากาศตรีสมชายนะครับ เป็นคนพูดเพราะไม่เคยด่าทอไม่เคยพูดคำหยาบ อันนี้ก็ ไม่เข้าข่ายนะครับขอไข่นะครับ เรืออากาศโทมีชัยชอบทำบุญถวายสังฆทานเป็นประจำนะครับ อันนี้เป็นคนใจบุญสุนทานนะครับ ก็ไม่เข้าข่ายนะครับ คอควายครับเรืออากาศตรีสมรักนะครับ ขับรถยนต์ถูกหยุดทุกไฟแดงนะครับ และก็ปฏิบัติตามกฎหมาย อันนี้ ก็จะตรงตามหลัก Air Airman หรือว่า Airmanship นะครับ ก็คือแสดงออกถึงความมีระเบียบวินัยนะครับ งองูนะครับจ่าอากาศเอกสมดีนะครับ ไม่ยอมทำงานอื่นนอกเหนือคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความระเบียบวินัยนะครับ แต่บางบางทีการตัดสินใจการรู้ขั้นตอนในการทำงานต่างๆก็ยังถือว่าไม่ครอบคลุมนะครับ ดังนั้น ข้อนี้ก็ครอบคลุมที่สุดก็คือคอควายนะครับ ข้อสี่กันนะครับ การประชุมกลาโหมอาเซียนครั้งที่สิบสองจัดขึ้นที่ใดนะครับ อันนี้เป็นแนวปีหกหนึ่งนะครับ กอไก่ก็คือสิงคโปร์ขอไข่ประเทศไทยนะครับคอควายมาเลเซีย งองูญี่ปุ่นนะครับ จากภาพเราจะเห็นนะครับ จากภาพเราจะเห็นการประชุมอาเซียนประชุมรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนนะครับ ก็คือ อาเซียน Defense Minister Meeting นะครับ ครั้งที่สิบสอง เราจะเห็นดังภาพนะครับก็คือ จัดขึ้นณประเทศสิงคโปร์นะครับ ซึ่ง คำย่อก็คือ เอ ดี เอ็ม เอ็ม พัดนะครับ ก็คือ อาเซียน Defense Minister Meeting นะครับ ซึ่ง จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ตุลาคม ปี หกหนึ่ง นะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับคำตอบที่ถูกต้องก็คือกอไก่นะครับ เรามาดูข้อห้าครับ ข้อห้าทฤษฎี Lone Wolf Lone Wolf นะครับ คือข้อใดนะครับ อันนี้เป็นแนวปี หกหนึ่งนะครับกอไก่สงครามเศรษฐกิจขอไข่สงครามนิวเคลียร์คอควายการก่อการร้ายงองูการจลาจลคว่ำบาตรผู้นำนะครับ ก่อนอื่นเรามาดูคำว่านะครับ Lone Wolf นะครับ Lone Wolf หรือว่าอ่านหรือสะกดอย่างอื่นนะครับ ก็เบื้องต้นก็อ่าน Lone Wolf นะครับ Lone Wolf Lone Wolf แล้วกันนะครับ ก็คือแปลโดยภาษาอังกฤษนะครับ ก็อาจจะแปลว่าหมาป่าโดดเดี่ยวนะครับคำว่าหมาป่าโดดเดี่ยวหรืออาจจะครอบคลุมไปถึงกับคนที่ชอบทำอะไรนะครับคนชอบทำอะไรคนเดียวนะครับ ตลอดจน เป็นผู้ก่อการร้ายนะครับ ซึ่งกระทำโดยคนเดียวนะครับ ซึ่งจากภาพนะครับ จากภาพเราเห็นก็จะเป็นผู้ก่อ ก่อการร้ายนะครับ ที่มีการวางแผนและลงมือร้ายเพียงลำพังนะครับ ที่โดนตำรวจจับนะครับชุดสีน้ำเงินนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ ทฤษฎี Lone Wolf ก็คือการก่อการร้ายนะครับ การก่อการร้าย นะครับ โดยผู้เดียวโดยลำพังนะครับ ซึ่งในนี้ก็คอควายนะครับ มาดูข้อหกนะครับ ข้อหกเขาบอกว่า Air Show นะครับ Air Show ที่สิงคโปร์นะครับ กองทัพอากาศใช้เครื่องบินอะไรนะครับ เข้าร่วมการแสดงนะครับ อันนี้ Air Show สองพันสิบแปด นะครับ มันตกมาอยู่ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นแนวปีหกหนึ่งนะครับกอไก่ F ห้า นะครับขอไข่ F สิบหก คอควาย gripen งองู ที ห้าสิบ ที เอช นะครับ จากภาพนะครับเราก็จะเห็นเป็น เครื่องบินนะครับ เป็นเครื่องบินที่แสดงศักยภาพบินแสดงศักยภาพ ถ้าเรามองเจาะลึกลงไปนะครับ เราก็จะทราบเบื้องต้นว่ามันเป็นเครื่องบิน gripen นะครับ gripen เนี่ยก็จะเข้าร่วมการแสดงแอร์โชว์ปี สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งจัดขึ้นเมื่อวันที่ หกถึงสิบเอ็ด กุมภาพันธ์ปี หกหนึ่ง นะครับ ที่ประเทศสิงคโปร์นะครับ ส่งโดยการส่ง gripen นะครับ การจัดขึ้นมีวัตถุประสงค์อะไรนะครับ การจัดขึ้นเนี่ยก็ทำให้เราเนี่ยทราบถึงขีดความสามารถของตนเอง และก็พัฒนาขีดความสามารถทางด้านการบิน เทคโนโลยีการบินระดับสากลนะครับ อีกทั้งยังเป็นการ ทราบถึงขีดความสามารถของประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ว่าเขามีขีดความสามารถทางด้าน การบินนะครับ เทคโนโลยีการบินที่ทันสมัยอย่างไรบ้างนะครับ ก็จะเป็นการ เปิดเปิด มุมมองใหม่ๆนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะครับก็ตอบคอควายนะครับ gripen ข้อเจ็ดนะครับ เครื่องบินประจำการล่าสุดของกองทัพอากาศนะครับ อันนี้ก็เป็นแนว ปี หกหนึ่ง และ หกสอง นะครับ ค่อนข้างที่จะออกทุกปีนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ก็เก็งไว้นะครับ ข้อนี้มีแนวโน้มที่จะออกในปีนี้นะครับ ก็คือปี หกสาม นะครับกอไก่ก็คือ F ห้า ขอไข่ F สิบหก คอควาย gripen งองู ที ห้าสิบ ที เอช นะครับ ซึ่งจากภาพเราก็คงทราบกันอยู่ดีนะครับ ทราบกันแล้วนะครับว่ามันเป็น ที ห้าสิบ ที เอช นะครับ ซึ่ง ผลิตโดยบริษัท เค เอ ไอ หรือว่าเกาหลี Aerospace Industries นะครับ ซึ่งผลิตในประเทศเกาหลีนะครับ ล้อมาถึงประเทศไทยนะครับ ล้อแตะถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ปี หกหนึ่ง นะครับ นะครับ แล้วได้บรรจุประจำการที่ กองบินสี่นะครับ นครสวรรค์ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน ปี หกหนึ่ง นะครับ มีภารกิจคือนะครับ เป็นเครื่องบิน ฝึกบินนะครับ ซึ่งทดแทนเครื่องบิน ฝึกนะครับ ฝึกบิน แอล สามสิบเก้า แซด เอ นะครับ ทับ เอ อาร์ ที นะครับ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบนะครับ งองูนะครับ ที ห้าสิบ ที เอช มาดูข้อแปดกันนะครับ ข้อแปดเขาบอกว่ากองทัพอากาศชั้นนำในภูมิภาคนะครับ นำตกนะครับ ในภูมิภาคหรือว่า one of the best Air Force in ASEAN นะครับ อยู่ในช่วงปีใดนะครับ อันนี้แผนยุทธศาสตร์ปี หกสอง นะครับ ซึ่งในข้อสอบอันนี้นะครับ ในข้อสอบอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่า ไม่ใช่ของอ่าไม่ใช่อันปัจจุบันณปัจจุบันที่เราใช้นะครับ อันนี้ใช้แผนปี หกสอง อันเดิมนะครับ อันเดิม ต้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ามันไม่ตรงกับอันปัจจุบันนะครับ ต้องย้ำว่ามันเป็นอันเดิมนะครับ อันเดิม ต้องรบกวนไปดูนิดนึงนะครับ จากภาพนะครับเราก็จะได้ทราบกันเลยนะครับ ว่ายุทธศาสตร์ทอปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ ก็จะมุ่งสู่ One of the best ASEAN Air Force in ASEAN นะครับ อันนี้ไม่แล้วก็จะอันใหม่นี้เป็นการทำขึ้นมาใหม่นะครับ อันนี้เป็นปี หกสอง นะครับ ดังนั้นก็จะตอบนะครับ ก็จะตอบ คอควายนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า นะครับ ข้อเก้านะครับ ปฏิญาณอาเซียนนะครับ เกิดขึ้นครั้งแรกที่ใดนะครับ อันนี้เป็นแนวข้อสอบปีหกสองนะครับกอไก่สิงคโปร์ ขอไข่ประเทศไทย คอควายมาเลเซีย งองูญี่ปุ่นนะครับ จากรูปภาพนะครับ เราก็จะได้ทราบ เราก็จะได้เห็นว่าเป็นการลงนามปฏิญาอาเซียนนะครับ ซึ่งปฏิญาอาเซียนเนี่ย เกิดขึ้นที่กรุงเทพนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบ นะครับ สมาชิกที่ร่วมก่อตั้งก็จะประกอบไปด้วยประเทศไทย อินโดนีเซีย สิงคโปร์ มาเลเซีย และฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งปฏิญาณอาเซียนเนี่ยเขาจะเรียกว่าอาเซียน ปฏิญาณอาเซียน หรือว่าปฏิญาณ ปฏิญาณกรุงเทพก็ได้นะครับ ปฏิญาณกรุงเทพนะครับ ดังนั้นก็คือตอบขอไข่นะครับ ขอไข่ ข้อสิบครับ ความเป็นทหารอากาศหรือ แอร์ ไมล์ นะครับ หรือ เอ อาร์ ตรงกับหลักข้อใดนะครับ อันนี้เป็นแนวปีหกสองนะครับ ที่จากประสบการณ์นะครับ ที่ได้สอบมานะครับกอไก่นะครับ สมรรถนะหลักขอไข่ ค่าหลักนิยม คอควายแผนยุทธศาสตร์ งองูนโยบายผู้บัญชาการทหารอากาศนะครับเขาถามว่า แอร์ ไมล์ หรือว่า เอ อาร์ เนี่ยตรงกับ หลักข้อใดนะครับ อันนี้ก็จากภาพนะครับ เราก็จะได้ทราบ เราจะได้เห็นว่าตรงกับค่าหลักนิยมของกองทัพอากาศนะครับ ซึ่งประกอบไปด้วย สามนะครับ สามอย่างก็คือ เอ ไอ อาร์ นั่นเอง เอ อาร์ นะครับ A คือ Airmanship I Integrity and Intelligence นะครับ R Responsibility นะครับ Responsibility นะครับ A คืออะไร A A คือ Airmanship Airmanship ก็คือการแสดงออกถึงความเป็นทหารอากาศ มีความมีระเบียบวินัย รู้หลักการขั้นตอน และมีทักษะในการปฏิบัติงานอย่างมีความเชี่ยวชาญในงานรับผิดชอบอย่างมืออาชีพ มีความตระหนักรู้ในการสามารถตัดสินใจได้อย่างเหมาะสมภายใต้ความเสี่ยง สถานการณ์ที่และสามารถทำงานเป็นทีมนะครับ I คือ Integrity หรือ Intelligence and Intelligence นะครับ คือความซื่อสัตย์และจงรักภักดีคือมีความยึดมั่นในระบอบเกียรติศักดิ์นะครับ มีความรักจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับ อ่าแล้วก็กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องนะครับ มีคุณธรรมจริยธรรมนะครับ มีความซื่อตรงดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเนี่ยก็มีจรรยาบรรณในวิชาชีพพร้อมเปิดใจรับความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับ R R คือ responsibility นะครับ ก็คือความรับผิดชอบนะครับ ก็คือความรับผิดชอบต่อตนเอง องค์กรสังคมประเทศชาติ เพื่อให้ปฏิบัติตามภารกิจสัมฤทธิ์ผลอย่างมีประสิทธิภาพ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นค่าหลักนิยมของกองทัพอากาศก็คือ เอ ไอ อาร์ นะครับ ที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับในการทำข้อสอบตลอดจนทหารอากาศต้องควรต้องมีต้องยึดมั่นในหลัก เอ ไอ อาร์ นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็คือนะครับก็คือตอบขอไข่นะครับ ขอไข่นะครับ